สวัสดีครับ เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสามทิดช่วงค่ำๆ แลงๆ อยู่นาพี่สาวครับ ครับ แลงนี้ก็มาพ้อกับสามทิดอยู่ทางนาโคกพี่สาวครับ นาฝายหิน นาท่งที่บ่ทันได้ไถจักเทื่อนั่นเนาะครับ พอดีทิดหล่าออกมาไถ เลยโทรให้สามทิดมาตรวจงานพะนะ ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาฝากแน่พะนะ สามทิดก็เลยออกมาครับ ค่ำแล้วพี่น้อง ใกล้สิ 6 โมงแล้ว ตอนนี้ก็ตะเว็นใกล้สิค่อยค่ำลงแลงแล้ว ใกล้สิ 6 โมงแล้วล่ะ 5 โมงกว่า ก็เลยว่าสิออกมาตรวจเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่แหละครับ ให้พี่สาว พี่สาวเขาก็ไปขอนแก่น ไปธุระ ของก็มาฮอด เขาก็เมื่อยครับ สามทิดก็เลยออกมาเบิ่งให้ นี่ครับ ทิดหล่าครับ ทิดหล่า
สวัสดีครับ
โอน ตัวสิมาไถให้ได้ ท่งสุดท้ายเด้นี่
ปิดงานนะ ตั้งเอื้อนไม่คือตั้งนี่บ่
คู่ขาแก้ไถอยู่ข้างในครับ มาสองคัน ยั่งอีกไฮ่เดียวนี่แหละครับ งานนาเดียว บ่ทันได้ไถ ส่วนข้างล่างแกว่าแกไถแล้วครับ นี่ครับ นาพี่สาว นาฝายหินครับ เพิ่นเอิ้นนาโคกฝายหิน ค่อนข้างสิไกลจากทางแน่ครับ มันเข้ามายากพี่น้อง มีแต่โคกแต่ป่าเบิ่งดู พื้นที่ตรงนี้ที่เป็นไฮ่เป็นนาอยู่ก็ประมาณพอ 10 ไร่บ่ทิดหล่า ทั้งหมดนี่บ่ ทิดหล่าว่าทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 12 ไร่พะนะครับ ทั้งป่าทั้งหยัง มันไกลไหมพี่น้อง มันบ่ค่อยมีคนมาดูแลครับ พี่สาวกับผู้หญิงเนาะ แฮงผู้หญิง สามทิดกะมื้อยากมื้อง่ายกะเฮ็ดงานนำ เฮ็ดงานมื้อเว้นมื้อเนาะครับ กะสิให้ไถไว้ล่ะพี่น้อง ไฮ่ใดเฮาสิเป็นตาหว่านกะจั่งสิหว่านเนาะครับ ไฮ่ใดบ่เป็นตาหว่านกะสิไถเตรียมดินไว้ เพราะว่าก็คุยกันกับพี่สาวแล้วครับ ว่าสิเอาอ้อยมาลง เอาอ้อยมาลงไว้ครับ เพราะว่าเฮ็ดนามันก็บ่ค่อยได้ผลผลิตพี่น้อง น้ำเฮา เวลาน้ำมากน้ำหลากมาอีหลีนี่ มันเอาน้ำบ่อยู่ครับ ถ้านาเฮากักน้ำกักเก็บน้ำใส่นาบ่ได้ มันก็บ่ได้ผลผลิตเนาะพี่น้อง แล้วก็เทิงหญ้านำครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งโลดครับ ความฮกความไอ้หญ้าหลายของมันน่ะ มันบ่ค่อยมันได้มาดูแลพี่น้อง เอาบ่ย่างลงไปดอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าฝายพุ้น ก็สิเว้าดูแน่เด้อพี่น้องเด้อ จะถือยาซาสามทิด เนี่ยครับพื้นที่ป่า ขอบๆนั่นก็แม่นครับ พูน ก็เลยพ่นนี่ไปลงไปอีกครับ หลายอยู่ปีที่แล้วหรือว่าปีที่ผ่านมาก็ให้เพื่อนนั่นละมาเฮ็ด แต่ที่นี่ปีนี้เจ้าของว่าสิเฮ็ดเอาครับ ดินก็ยัง มีความชื้นอยู่ครับเดี๋ยวไถขึ้นมาใหม่ก็ยังซุ่มยังชื้นอยู่ ก็บ่แห้งปานใดครับ ก็ว่า สิว่านวันเสาร์นั่นล่ะสิว่านวันเสาร์เนาะครับ มื้อนี้มันก็เป็นแรงวันที่4เนาะครับวันพฤหัส เพราะว่ามื้ออื่นวันศุกร์นั่นสามทิดที่ได้ไปทำงาน ก็สิบ่มีคนมาพ่นให้พี่สาวเนาะครับก็เลยสิเป็นวันเสาร์ ถ้าเอาไว้โดนไล่ก็ย่านดินมันแห้งพี่น้องย่านเขามันบ่เกิด มันกะลามาแล้วทางเฮา สิบ่ลงไปพุ่นดอกครับพี่สาวก็บอกให้ลงไปตรวจทางพุ่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสามทิดบ่พาพี่พาน้องลงไปดอกมันไก่ย่างไปไกลครับเดี๋ยวสิไปเบิ้งหน้าฝาย ไปเบิ้งหม่องคู่ค้าแก้ไถอยู่นี่ครับ ก็รอพี่เขยมาพุ่นละพี่น้องเอ้ยพี่เขยเขาก็ไป ทำมาหากินอยู่ทาง เมืองนอกเมืองหน้าพุ่นเนาะครับเกือบ20 ปีแล้วครับบ่ได้มาอยู่บ้าน ก็ว่าสิให้มาอยู่ กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วล่ะเราก็ไป ทำการทำงานได้หลายฟ้าหลายปีเนาะครับ บ่ได้อยู่นำครอบครัวจักเทื่อ หาเงินได้จักก้อนก็เสียเรากลับมาอยู่บ้านดอกพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้มันก็ดูแลบ่ทั่วถึง เป็นป่าเป็นหยังไปเมิด หญ้าก็หกก็แห้งเนาะครับ ถ้าเราได้มาเบิ่งมาหยังก็ เราก็สิได้ประโยชน์จากมันหลายอยู่ครับ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่นี่ก็มีครับจงไว้นี่ครับต้นไว้ต้นยาง ต้นยางนาเนาะครับมันเกิดเองตามธรรมชาตินี่แหละครับ นี่อยู่นี่ก็มีไฮหน้าอีก ปลาจังสี่กับแมนนี่ครับนี่มันเป็นคู่ง่ายๆขันกันไป นี่คู่ขาแจกับไทยอยู่ครับไทย ไปเบื้องหน้าไฟจะเข้า นะครับหญ้าน้ำกันแท่งสิครับมันแห้งมันหกมันแห้งเขา ตัดบ่ไหวดอกครับจ้างคนจังสี่มันก็ ปีหนึ่งมันต้องตัดสองเทือผมครับสองเทือย่างหน่อยนะครับสองสามเทือ มันก็บ่คุ้มมีแต่จ้างเพิ่นหลายจังเสีย นี่ยังอีกงานหน้าเดียวครับ สองงานหน้านี่ ให้เที่ยวทิศหลาไทยไว้ผู้ขาทิศหลาไทยไว้ เป็ดกอไผ่ ไผ่หนามไผ่ปลา ก็มีเลยครับ เป็นธงสุดท้ายแล้วครับนี่ครับอยู่ บ้านสามทิศเหลือธงเดียวนี่ละ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ้งฝาย หินเพื่อเดินฝายหินเนาะครับ แถวนี้นี่ครับนาฝาย อันนี้นาฝายครับ ก็สิเป็น เดินกว้าง เวลาน้ำหลากน้ำมากมานี่ลวดออกมาเมื่อเลยครับนี่ลวดออกมาน้ำนี่เลย น้ำสิ ทะลักออกมานี่เลยครับ บ่ได้ผลผลิตดอกขัดน้ำมาแห้งๆครับอยู่นี่ แต่ว่าสิบ่ว่านนะครับสองไห้นี่ขันย่างว่านกับที่ว่านไห้นั่นล่ะ เดี๋ยวรอคุยกับพี่สาวก่อน นี่ครับ นี่สิเป็น ลักษณะนี้ครับฝายหิน นี่สิเป็นก้นฝายครับ ฝายนี่กันน้ำบ่ได้เด้อครับเพราะว่า เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดร่องสำหรับเอาไม้ แผ่น หรือว่าเอา แนว มากีดกันน้ำไว้เพราะว่ามันก็มีความสูงของมันอยู่แล้วครับ เฮ็ดโดนแล้วครับฝายหน่วยนี่ ก็ต่อมาจากฝายนิวซีแลนด์อยู่หน้าทิศลานนะครับ แล้วก็พื้นมันก็สิหัวน้ำครับนี่ฝายหน่วยนี่ครับ มันทะลุข้างล่างน้ำไปย่างลงไปเบิ้ง ก้นฝายจังหน่อย นี่แหละครับขึ้นไปนี่แหละสิเป็นที่พี่สาวหมด ติดกับลำห้วยเลยครับลำห้วยคุ้มมุมเลย อุ้ยงามไหมพี่น้องดู นี่ครับ ฝายหิน สวนน้ำตกสวนงาม ไปย่างไปทั้งที่ เดี๋ยวจังขึ้นไปหาทิศละ เขาสิไทยแล้ว โอ้หกแห้งสิพี่น้อง ขนาดมันบ่ท่านนี่ ฝนเล็งฝนนำขนาดใดเลยครับนี่ยังหก ถ้าฝนมากคักๆนี่โอ้ย เที่ยวไปไหนหรอกครับมันหกแห้ง หญ้านี่กระไรจักมาแต่ใส นี่ครับย่ำ นาแรงนาเมื่อฝนมันยัง พระเจ้ากับเมาป่าอยู่ว่างนี่แหละครับ ไปขึ้นไปพี่น้อง ยุ่งกระไรขั้นไข่ เนี่ยจังสี่ก็เสียประโยชน์ไปซื่อๆครับ มีแตะก่อไผ่มีแตะต้นไม้ เดี๋ยวเขาไถมาหอดพี่ครับ แตนก็หลายหลายเด้พี่น้องอยู่นำหมู่นี่ ยามฝนนี่แตนหลายครับ นี่ป่าไม้นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ เอาครับ สามทิดก็สิเอาบรรยากาศนาโคกพี่สาว นาฝายหิน ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สิขอตัวขออนุญาตย่างตรวจเบิ่งนาเบิ่งหยังก่อนว่าทิดหล่าไถได้ส่ำใด หม่องใดสิให้แกปรับแกแต่ง สิให้แกดันดินดันหยังใส่ให้กะสิขออนุญาตไปตรวจเบิ่งก่อนเนาะครับ เอา สามทิดก็สิเอาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับพี่น้อง ท้ายนี้สามทิดกะขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังกะจั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ